สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palmmy Everyday Channel วันนี้นะคะเรากลับมาอีกครั้งกับการ reaction วันนี้เรามา reaction เพลงอะไรทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ถ้าดูจากหน้าปกคลิป นั่นคือเพลง Rockstar ของลลิสามโนบาลนะคะปึ้ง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  คือวันนี้เราตื่นเต้นมาก ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา7โมงเช้าใช่ แล้วเพลงกำลังจะออกตอนนี้เลย ตื่นเต้นมากไม่พอทุกคนเพิ่งตื่นค่ะ แล้วก็เสียงไม่พร้อมอะไรสักอย่าง แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปนี้เพื่อให้ทุกคนมาดูกันนะคะ แล้วก็ไปรับชมกันเลยแล้วไม่พูดมากแล้วเริ่ม มาจ้าเริ่ม Oh my god อยากกรี๊ดอยากดูอีกอ่ะ มันเป็น feel แบบว่า <coughs> คือกลับมาหัวเดิม <laughs> ปาว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูแล้วแหละ เฮ้ยดีใจอ่ะ เป็นความรู้สึกแบบ เฮ้ยอ่ะ มันเป็น feel แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าปาเป็นคนที่แบบว่าเป็นติ่งเกาหลีอยู่แล้วนะแบบชื่นชอบคนไทยที่เป็นศิลปินเกาหลีแบบแบมแบมลิซ่า แบบมินนี่อะไร feel นี้นะทุกคนแบบว่า ภูมิใจที่เขาแบบ พูดไม่ถูก ทุกคน <laughs> คนที่มาดูคลิปนี้ไม่ได้อะไรกลับไปเลย คือเหมือน feel แบบมานั่งดูด้วยกันมาหวีดด้วยกัน feel นี้ จะพูดอะไรอ่ะ มันตื้นตันมัน Oh my god ลิซ่าแรปฉ่ำ fierce สวยมาก คือบอกเลยว่า MV นี้คือหลุดความเป็น K-pop ออกไปแบบเต็มตัวมากๆ ลิซ่าคือ ซอฟต์พาวเวอร์ของชาติ feel นี้เป็น feel ปึ้งปังปึ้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 ง ไม่ได้อะไรเลยจากคลิปนี้ก็ <laughs> อ่ะก็อันดับแรก stylist costume ทำถึงปึ้ง ไม่หักเต็มล้านเต็มล้านไม่หัก ต่อไปนักแสดงทุกคนเป็นคนไทยแล้วแบบนักแสดงเยอะมาก extra เยอะมาก แต่ว่าเขา co ให้มันแบบได้โคตรเก่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาถ่ายทำที่เยาวราชใช่ไหม ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่แบบคนแบบเยอะอยู่แล้ว แล้วแบบปิดข่าวได้เนียนมาก แบบไม่มีอะไรหลุดออกมาเลย คือแบบทำถึงแล้วก็สี่อันนี้มันคือตัวตนของลิซ่าที่เขาอยากจะสื่อออกมาให้ทุกคนเห็นว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นยังไงนะแบบแตกต่างกับตอนที่เขาอยู่ค่ายเก่า feel นั้น ดีนะ ชอบความที่เขาแบบ support แบบอาจจะเป็นคนผิวสีหรือว่า LGBT หรือว่าอะไรพวกนี้เนาะ คือแบบ ปึ้งอ๋อ feel นี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Palmmy Everyday Channel ด้วยนะคะ เออ ปิดเลยอยู่ดีอยากปิดก็แบบปิดเลย งง ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ อย่าลืมไปดูคลิปอื่นด้วยนะ บ๊ายบาย